ท่านอยู่เฉยๆเดี๋ยวข้าจัดการเองเราสององค์เป็นเทวดา
เทวดาไหนอะ
เทวดาอยู่บนสวงสวรรค์ไง
เอาอันนี้มีหมวกเหมือนกันนี่หว่าเนี่ย
อ้าว
นี่ เฮ้ย
ในเมื่ออยากจะลองถึงขั้นพิเศษแล้วก็
โชว์เลย
ต้องเอาให้เลือดโชกเฮ้ย ดีมาก เราก้อนหินเนี่ยทุ่มหัวมัน
อะไร
โอ้ยแน่นแน่นดีจริง
อะไร อะไร ฮะไปเล่นที่อื่นเลยนะ เดี๋ยวไปตามพวกมานะเป็นพวกลิเกเปล่าวะเนี่ย
เอาจริงๆผมไม่ใช่ลิเกครับ
เล่นเลยเดี๋ยวเล่นเลยนะเดี๋ยวเล่นเลยไปตามพวกมาดูถ้าไม่เล่นมึงออกจากซอยไม่ได้ด้วย
ผมเทวดา ไม่ผมเทวดาครับ
เทวดาไหนอะ
เทวดาจะไปเล่นลิเกได้ไงอ่ะ
เล่นเลยเดี๋ยวไปตามพวกมา
เอา
เล่นด้วยเล่นตรงนี้เลย
ให้เล่นลิเกเนี่ย
เล่นลิเกเลยถ้ามายังไม่เล่นนะเดี๋ยวมึงออกจากซอยนี้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เป็นเพราะเจ้าคนเดียวเลย หนีจากสวงสวรรค์แล้วก็พานางฟ้าหนีมาด้วย ทำให้ข้าต้องลงมาตามแล้วเกิดเรื่องเกิดราวอย่างนี้
แล้วมันให้เล่นลิเกด้วยไปเล่นลิเกได้ไงไม่เป็นลิเกเลยเนี่ย
แล้วนางฟ้าที่พามาเอาไปไว้ไหน
เราซ่อนไว้แล้ว
พาเราไปหานางทีสิ
แต่บอกซะก่อนนะท่านห้ามทำอะไรนางนะ
แน่นอน
อ่ะเราจะพาท่านไปหา
ไปหานางอัปสรกัน